อันนี้เรามาวัดกันดีกว่าว่า ใครปีกยาวที่สุดดูนะดูนะ ปึ้งนี่ ใครปีกเยอะที่สุด มีแค่นั้นเองเหรอปีกอ่ะอ่ะดูนะดูนะ ปึ้งนี่ เป็นไงเป็นไง ไหนเนี่ยเหรอปีกเนี่ยเหรอไหนดูโอ๊ยตลกดูนี่นี่อ่ะนี่อ่ะ ดูนะดูนะอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ ปึ้งนี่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  วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เออ เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ ไล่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 เพราะว่าฉันมีล็อก เออ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละถูกถูกถูก ถูกมากถูกมากแป๊บนึงกำลังไป อ่ะ อ่ะ อ่ะน้อง อ่ะ โลโลโลเออเออ ถูกต้องถูกถูก ถูกมากถูกมาก เออ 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 เออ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 นี่อ่ะปึ้งเอายังไงยังไงเอาแฟดนี้ก่อน โหโหชี้ขังชี้ขังเออ นี่นี่นี่อีเนี้ยอีเนี้ยอีเนี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละถูกมากเนี่ยถูกถูกเออเออแฟดแฟดเออเออไล่ไล่แฟดไล่แฟดไล่เออเอออุ้ยอุ้ยเกือบได้เกียมนะเกียมนะ เออ นี่โดน เนี่ยแหละเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบแรงๆเลยนะ ก็คือ ชิ้นนี้โอ้ยกดผิด ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ อีกไหนอีกไหน นี่แหละนี่แหละเวโก้อุ้ยคาเมล โอ้ เออ ข้างหลังเยอะเลยอะ ข้างหลังเยอะเลยอะ เออ มาเอาอะไร มาเอาอะไรอิมพีเรียลมันต้องแบบซีซีให้โดนไปเลยอะไรเงี้ยแต่คือออกเลไลมาก่อนคือยังไงมันก็โดนแน่นอนอะ นี่ อ่ะเริ่มเริ่ม เหลือคาลูกคุณหนู อะไรประมาณนี้ค่ะ มันอยู่ไหน อ่ะ นี่ ทำให้ติดซีซีง่ายๆก่อนเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดูดเลือดฉ่ำ โอ้ยอีมังกรมังกรมังกร มังกรมันจะไอ้นี่ เอาไปไปไล่จับมัน เออลุมมัน เอิง มันอยู่ในนั้นนะน่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อะไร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  ลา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 เมซิสอน เริ่มเริ่มเริ่ม อ่ะล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่แหละต่อไปเวโก้ เวโก้อยู่ไหน ดันเลย ลิฟยังอยู่เลยเหรอตอนแรกฉันคิดว่าตายไปแล้ว กระแทกมันสิลิฟลูก ทำไมหนูไม่กระแทกป้อมอ่ะ หนูหนูไปกระแทกป้อมสิ เออสกินนี่ว่าจุกจุก ล็อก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 อันนี้เอา ทำ damage ใส่มันแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะล็อกได้ละ เออล็อกล็อกล็อก โอ้ยโอ้ยชีแฟดมาเลยอ่ะ โอเคโอเค อ่ะ ล็อกล็อกล็อกโลโล slow slow เฮ้ย แพ้ slow slow ให้อยู่ ได้เท่านี้แหละ ฉันต้องไปละ ไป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  นี่แหละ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  เออนี่แหละนี่แหละเออไป ถูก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 ช่วยกันตีช่วยกันตีค่ะคุณน้อง ช่วยกันตีค่ะ ช่วยกันตีเดี๋ยวนี้ แล้วคือแทงเวอร์เอเวอร์เลน ต้องได้นะอีดอก นั่น แล้วดู ล็อกล็อกล็อก โอเคได้อยู่ไม่เป็นไร รอรอรอ เกือบเขตเอาไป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 ข้างล่าง เริ่มเริ่มเริ่ม ลมลมลม เออนั่นแหละ เปิงเปิงเปิง อย่าให้มันมีจังหวะได้กด skill เออ เฮลเฮลเฮล เกือบขีดอีกแล้วไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย เออล็อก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  เออสวนนั่นแหละความสวยมากลูกคุณหนูเยอะนะเยอะนะ เวชิฟลช แพ้ ได้ปะ แพ้ได้อยู่ แพ้ โลก่อนโลก่อน โอ้ย ล็อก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  ตายแล้วอีดอกเราต้องดักแบบตัวเลิศเลิศสักตัวหนึ่งอะ
If I could find the perfect song to reach them.
ตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้เลยเหรอ อ่ะได้ได้ เออได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไป reset อะไรให้เรียบร้อยก่อนปะ อุ้ยขังกันแล้วค่ะ มีการขังกันเกิดขึ้นแล้วค่ะฉันล็อกให้แล้ว เออเออโอเค ลดละระวัง วี เอ โก้มันไอ้นี่นะ นี่ไง ตลอด อีห่าเอ้ย อ่ะ อีกไหนใส่ ตัดฮิวมันก่อน ถูกต้องมาก ไว้ระวังอุ้ยโดน execute คาเมล เออ เอาเลยเหรอ โอเค โอ้ยแฟนนี่ก่อนเวโก้ ล็อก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  เหลือค่าลูกคุณหนู ล็อกล็อกล็อกโลโลโล เหลือค่าลูกคุณหนูเว้ยมันแฟดมือเด้ง โอเค ฮิวฮิวฮิว เอสเหรอชัมเหลือค่าลูกคุณหนูอ้าวเดี๋ยว โอเค ตายละ มันเกิดแล้วมันก็ตายแล้วนะคะอ้าว อะไรวะ damage แรงกันจังวะ อ่ะอ่ะโอ๊ย ระวังนะ เออ โอเค ตามตาม เออเออนี่นี่ เออเออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละเต็มเต็มถูก โอเค ระวัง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  เฮลเฮล เอ้ย เออ เอ้ยล็อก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  เออ ไป เหลือสองคน ตีไปเลย ตีคนเดียวน่าจะได้นะ คือขอไปออกของก่อน ให้มันครบเซต เออเออเออทุบเออเออเออเลิศเลิศเลิศเออเออเออหมดหมดความสวย ระวังนะคะ ปักวอร์ดก่อน อาชีอุ๊ย อ่ะ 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 เออยิงมันอ๊ะ อีดอก เออ มันอันติพลาดแล้วอีออโรล่า เออ เออยิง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  อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ กูสู้นะ กูไปละกูไปละนี่ตีบ้านตีบ้านเออนั่นแหละถูกต้อง เอาเอาอย่าบอกนะว่าตายอ่ะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ นี่นะคะ ความสวย And I'm not alive. บายบายจ้าน้องวัว stun stun ล็อกล็อก ล็อกล็อกล็อก โอเคโอเคโอเคมันได้แค่เซราฟีนค่ะ คุ้มคุ้ม ล็อกจ้าล็อกจ้า ล็อกจ้า ล็อกจ้า ล็อกอย่างเดียวจ้า ล็อกอย่างเดียวจ้า โอ้
Why is that? Because peace is what we fight for.
รอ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  สโล นี่ยิงสนั่นเฮ้ย ระวังนะคะ ระวังนะคะ
Really can make friends
ช่ำๆอ่าล็อกล็อกล็อก ซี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  เรื่องราวดีๆเวอร์
Mess with the bird, get the bee.
มาทำอะไรกันข้างล่างเยอะแยะ
Slow your tempo. I'll keep fighting until the day we don't need to.
จริงฟรีจริงฟรี
Slow your tempo. I've never been outside my city.
นางเสือดาวจ้องจะโดดแต่ฉันจริงเวอร์ นอยอ่ะ ปล่อยจริงไหลอ่ะนอยอ่ะ
A city's future is riding on irresponsible.
เลอค่าลูกคุณหนู เลอค่าลูกคุณหนู
A squad? It's a family.
โอ้ยไม่ถึง ช่ำช่ำช่ำไหล ไหลช่ำช่ำ อุ้ย ก็ได้แค่จริงอะเนาะ ก็ ชิกาบอม